ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีกรกฎโดยหมอช้าง มาดูกันค่ะว่าหมอช้างจะทำนายราศีกรกฎไว้อย่างไรบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวราศีกรกฎ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่เต็มไปด้วยความก้าวหน้าในเรื่องของงาน หลังจากที่ดาวเสาร์ได้ออกจากดวงของคุณ ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณที่เจอกับศึกหนักมาตลอด จะเห็นความก้าวหน้าในงานชัดเจนในปีนี้ โดยเฉพาะวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับความก้าวหน้าในงาน มีโอกาสได้รับข่าวดีจากการทำงานที่ต่างประเทศ การเงินครึ่งปีแรกอาจมีรายจ่ายสูง แต่จะมีรายได้พิเศษเข้ามา ความรักจะเป็นไปได้ด้วยดี และสุขภาพควรดูแลตัวเองอย่างใกล้ชิดค่ะ อย่างไรก็ดี หมอช้างกล่าวปิดท้ายไว้ว่า การทำบุญสะสมไว้ ไม่ว่าจะในรูปแบบของการบริจาคทาน การใส่บาตร ถวายสังฆทาน ปล่อยนกปล่อยปลาทำทาน ตามที่ศรัทธาและสะดวก หรือแม้แต่การนั่งสมาธิสวดมนต์ การแผ่เมตตา ก็ย่อมส่งผลดีต่อตัวท่านเองเช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ